ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตำนานเก้าสัตว์หิมพานต์สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเศษในวัดไทย 1. พญานาคหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่โบราณที่เราพบเห็นได้ในทุกบันไดวัดพญานาคอาศัยอยู่บริเวณบาดาลใต้เขาหิมพานต์มีอิทธิฤทธิ์มากมายจำแลงกายได้บางชนิดพ่นพิษพ่นไฟได้พญานาคมีทั้งหมดสี่ตระกูลหลักๆแต่คนไทยจะคุ้นเคยกับพญานาคในตระกูลเอราปทะหรือตระกูลสีเขียวมากที่สุด ในคติความเชื่อของพราหมณ์นั้นนาคหรือพญานาคเป็นผู้ดูแลปกปักรักษาแม่น้ำสีทันดรเป็นแม่น้ำสายใหญ่รอบเขาพระสุเมรุ และยังทำหน้าที่เป็นสะพานสายรุ้งเชื่อมกับโลกมนุษย์และสวรรค์ด้วย ทางด้านพระพุทธศาสนานาคยังเป็นตัวแทนของผู้ใฝ่รู้เป็นตัวแทนของปราชญ์ พร้อมที่จะเข้าหาพระธรรมคำสอนจึงทำให้พญานาคกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่บนราวบันไดวัดนั่นเอง 2. มอม สำหรับตัวมอมนั้นเราจะเห็นตามวัดในแถบภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่นั้นมีแทบทุกวัด เพราะเป็นสัตว์ตามความเชื่อของชาวล้านนาลักษณะของตัวมอมนั้นอธิบายยากมาก เพราะเกิดจากสัตว์หลายชนิดผสมกันทั้งหมาแมวตุ๊กแกกิ้งก่าลิงเสือมีแขนยาวและลำตัวยาวยืดคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน ตัวมอมตามความเชื่อถือว่าเป็นสัตว์ของเทพชั้นสูงมีอำนาจอิทธิฤทธิ์อวตารลงมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ชาวล้านนาจึงนิยมสร้างตั้งไว้ในวัดประดับราวบันได 3. มกร มกร หรืออีกหนึ่งสัตว์ในตำนานตามความเชื่อของชาวเหนือพบเห็นได้ตามวัดในแถบภาคเหนือเช่นกันลักษณะจะผสมระหว่างจระเข้กับพญานาคมีขายื่นออกมาจากลำตัว และมักจะถูกปั้นให้อยู่ บนท่าทางที่กำลังคาย พญานาคออกจากปากด้วยเรียกกันว่ามกรคายนาค ฟ้าอยู่ตรงราวบันไดศาสนสถาน มกรเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์เป็นการอวยพรให้ผู้ที่เข้ามามีความสุขนอกนี้ยังมีความเชื่อว่ามกรเป็นสัตว์พาหนะของพระแม่คงคาและพระวรุณซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำด้วยส่วนการที่ช่างปั้นให้คล้ายนาคนั้นเพื่อสื่อความหมายด้านพุทธศาสนาเปรียบมกรเป็นความรักโลภโกรธหลงส่วนนาคนั้นคือตัวเราแปลความหมายได้ว่าหากตัวเรายังยึดติดกับความลุ่มหลงต่างๆเราก็เหมือนกับพญานาคที่ถูกมกรยึดติดไว้ ไม่หลุดพ้นจากความทุกข์หรือปล่อยวางได้ 4. เฮลา ตัวเฮลาจะมีลักษณะคล้ายจระเข้ผสมกับพญานาคซึ่งหลายๆคนมักเรียกสับสนกับตัวมกรพอตัวเฮลานั้นได้เรียกว่าเหมือนนาคมีขาในขณะที่มกรนั้นด้วยความที่กำลังคายตัวนาคออกมา คนเลยมักมองว่าเป็นนาคที่มีขาเหมือนกันซึ่งจริงๆขานั้นเป็นของตัวมกรไม่ใช่ของนาค ตัวเฮลายังแบ่งออกแยกย่อยเป็นลูกครึ่งได้อีกหลายแบบทั้งสุบรรณเฮลาครึ่งครุฑครึ่งเฮลา สกุลเฮลาครึ่งนกครึ่งมังกรหรืออัสดรเฮลาครึ่งม้าครึ่งเฮลาเป็นต้น 5. สิงห์ สิงห์หรือนรสิงห์สัตว์ในตำนานที่ทำหน้าที่เป็นทวารบาล เฝ้าหน้าทางเข้าออกวัดหรือวิหารต่างๆ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความกล้าหาญ สิงห์นั้นได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะพุกามครั้งที่พม่าได้เข้ามาครอบครองดินแดนล้านนา ช่างจะนิยมปั้นเป็นสิงห์ตัวผู้ สังเกตจากขนสร้อยคออยู่ในท่านั่งด้วยสองเท้าหลัง หางงอขึ้นพาดไว้กลางหลัง ส่วนสองเท้าหน้ายังตั้งยันพื้นอ้าปากแผดสิงห์ นาดขนตัวติ่งตั้งชัน 6กิเลน เป็นหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของจีน เป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดี เป็นสิริมงคลในวัดแถบล้านนา นิยมปั้นใช้ประดับร่วมกับสัตว์ป่าหิมพานต์อื่นๆ ช่วยในการกำจัดสิ่งชั่วร้ายและภูตผีปีศาจได้ 7 ช้างเอราวัณ อีกหนึ่งสัตว์มงคลของไทยจะพบได้ในบางวัด และที่สำคัญมักจะต้องสร้างให้มีขนาดใหญ่โตด้วย เพราะตามตำนานแล้วช้างเอราวัณมีขนาดใหญ่มาก มี33เศียร แต่ละเศียรรองรับปราสาทของเทพ33องค์ ตามวัดจะปั้นไว้เพียง3เศียร นิยมใช้ประดับในส่วนทางเข้าวัด ตามเจดีย์หรือหน้าวิหาร เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายมิให้เข้ามาในศาสนสถาน 8 ปี่เซียะ สัตว์เทพมงคลของจีนที่มีความยิ่งใหญ่ ไม่แพ้มังกร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยขจัดอาถรรพ์ภูตผีปีศาจและป้องกันสิ่งชั่วร้าย มีลักษณะครบตามหลักเบญจธาตุคือ มีสี่เท้าแบบสิงโต มีเขาและลำตัวเป็นกวาง มีปีกของพญานก มีส่วนศีรษะแบบมังกร และมีหางแมวอันศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะพิเศษของปี่เซียะก็คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีรูทวาร เมื่อไม่มีรูทวารจึงกินอย่างเดียว ไม่มีถ่ายออก ผู้คนจึงนิยมบูชาเสริมโชคลาภ เพราะเชื่อว่าเงินเข้าแล้วไม่มีออก ทรัพย์เพิ่มพูนสถานเดียว 9 มังกร มังกรสัตว์ที่ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้าและดิน เป็นตัวแทนของพลังที่ยิ่งใหญ่แห่งธรรมชาติ มีพลังอำนาจสูงสุดของโลกตามความเชื่อชาวจีน เกิดจากลักษณะของสัตว์หลายชนิดประกอบกันได้แก่ ลำตัวยาวเหมือนงู มีเขี้ยวขนาดใหญ่หนึ่งคู่อยู่ที่บริเวณขากรรไกรด้านบน มีหนวดยาวลักษณะเหมือนกับไม้เลื้อย มีแผงคอเหมือนกับของสิงโตอยู่บนคอคางและข้อศอก มีเกล็ดสีเขียวเข้มทั่วทั้งบริเวณลำตัวรวมทั้งสิ้น 117 เกล็ด ซึ่งเกล็ดมังกรจำนวน 81 แผ่นมีคุณสมบัติเป็นหยาง ซึ่งเป็นเกล็ดที่มีความดี เกล็ดมังกรจำนวน 36 แผ่น มีคุณสมบัติเป็นหยิน ซึ่งจะเป็นเกล็ดที่มีความชั่ว ลักษณะเขาของมังกรจะมีสันหลังทอดยาวไปตามหลังและหาง เป็นหนามยาวและสั้นสลับกัน มีขาสี่ขาและกรงเล็บแข็งแรง ด้วยความที่มังกรเป็นสัตว์วิเศษขนาดนี้ตามวัดหรือศาลเจ้าจีนจึงนิยมสร้างสถิตไว้ด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง ก็ขอจบคลิปตำนานเก้าสัตว์หิมพานต์สิ่งมีชีวิตวิเศษในวัดไทยไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดีขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ